เอาละครับ สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่เรื่องเล่าของ P Trick ในครั้งนี้นะครับ และคราวนี้เนี่ยผมก็จะมาเล่าเรื่องหญิงลึกลับแห่งทุ่งเกตเตอร์ฮาร์ดซึ่งเรื่องราวของหญิงลึกลับคนนี้เป็นมาอย่างไรนั้น รอรับชมกันได้เลยครับ ซึ่งเรื่องราวของหญิงลึกลับคนนี้เริ่มต้นในสมัยที่เทนาคัตเริ่มมีเครื่องจักรไอน้ำและรางรถไฟเริ่มที่จะมาสร้างในดินแดนเทนาคัตแล้ว แต่ถึงกระนั้นก็ไม่ใช่ว่าถนนเส้นทางทุกสายของเทนาคัตจะมีรางรถไฟกันหมด ยังมีอยู่พื้นที่หนึ่ง นั่นก็คือทุ่งเกตเตอร์ฮาร์ดและด้วยลักษณะของทางภูมิประเทศของทุ่งเกตเตอร์ฮาร์ดนั้น เป็นพื้นที่โล่งกว้าง และมีดินที่ค่อนข้างแข็งทำให้พื้นที่บริเวณนี้ไม่ค่อยมีพืชหรือความอุดมสมบูรณ์มากนัก ค่อนข้างจะเป็นทุ่งที่โล่งกว้างและแห้งแล้งพอสมควร แต่ความสำคัญของเส้นทางบริเวณนี้ก็คือ เป็นเส้นทางตัดผ่านระหว่างสองอาณาจักร อาณาจักรเวเทอร์กับอาณาจักรคาร์ดซึ่งนักเดินทางที่จะต้องการผ่านเส้นทางบริเวณนี้จะต้องเตรียมตัวเป็นอย่างดี เพราะไม่งั้นอาจจะหลงทางไม่ก็ขาดน้ำตายไปเลยก็ได้ จนกระทั่งวันหนึ่ง นักเดินทางผู้โชคร้ายคนหนึ่งก็ได้ตัดสินใจเดินทางข้ามทุ่งเกตเตอร์ฮาร์ดแห่งนี้ และในขณะที่เขาเดินทางไปได้ไม่ไกลนัก ม้าคู่ใจของเขาก็ได้ประสบอุบัติเหตุล้มลง พร้อมกับขาหัก และในขณะที่ม้าของเขาล้มลงนั้นเสบียงน้ำที่เขาพกมาด้วยก็แตกหกลงพื้นทำให้การเดินทางของเขานั้นต้องเป็นอันล้มเหลวและวกกลับทางเก่า แต่ก่อนที่เขาจะจากไป เขาจึงจำเป็นต้องฆ่าม้าของตัวเอง เพื่อไม่ให้มันทรมานจากอาการขาดน้ำเพราะว่าม้าที่ขาหักและไม่สามารถเดินได้กลางทุ่งแห่งนี้ รอดยากอยู่แล้ว หลังจากที่เขาลั่นไกเสร็จเขาก็ตัดสินใจเดินทางกลับไปทางเก่า พร้อมกับเข็มทิศที่บอกทิศทางของเขาไปยังจุดที่น่าจะถูกต้อง และหลังจากที่เขาเดินทางไปได้สักระยะหนึ่ง เขาก็เพิ่งรู้ว่าเข็มทิศที่เขาใช้บอกทางอยู่นั้นน่ะ มันไม่ได้ชี้ไปทางทิศเหนือ ซึ่งเข็มทิศนั้นน่าจะเสียหายตั้งแต่ตอนที่ตกลงจากหลังม้า และหลังจากที่เขาเดินทางอย่างสิ้นหวังไปเรื่อยๆโดยอาศัยแสงอาทิตย์ในการบอกทิศทางนั้น อาการอ่อนล้าและอาการขาดน้ำเริ่มจะเข้ามาเล่นงานตัวเขา และในขณะที่ตัวเขากำลังเดินทางอยู่นั้น จู่ๆก็มีเกวียนลึกลับโผล่ขึ้นมาอยู่ตรงหน้าเขา พร้อมกับหญิงลึกลับที่อยู่บนเกวียนนั้นชายตามองเขาด้วยสีหน้าที่เรียบเฉย ชายคนนั้นจึงพูดขึ้นมาว่า ผมขอติดเกวียนของคุณผู้หญิงได้ไหมครับ ม้าของผมตาย และผมหิวน้ำและกำลังหลงทาง ซึ่งหญิงลึกลับผู้นี้ก็ได้ปฏิเสธคำขอของผู้ชายคนนั้น และทันทีที่ผู้ชายคนนี้ถูกปฏิเสธ เขาก็เริ่มรู้สึกไม่พอใจ ว่าทำไมผู้หญิงคนนี้ถึงได้ใจดำขนาดนี้และจะปล่อยให้เขาตายอยู่ที่นี่น่ะเหรอ ผู้ชายคนนี้จึงพยายามที่จะเดินรอบเกวียนของเธอเพื่อจะเช็คดูว่าเธอมาคนเดียวหรือเปล่าและด้วยความรู้สึกลึกๆที่ว่าถ้าไม่ให้ก็คงต้องปล้นแล้วล่ะงานนี้ ซึ่งไม่ว่าเขาจะพยายามเดินไปมากแค่ไหน เขาก็ไม่สามารถไปอยู่ในทางซ้ายของเกวียนได้ และดูเหมือนว่าการเดินของเขาจะเหมือนการเดินอยู่ที่เดิมไม่ได้ไปไหน และทันใดนั้นผู้หญิงคนนั้นก็พูดขึ้นมาว่า เก็บปืนและความคิดของเจ้าเถอะ เพราะเจ้าจะไม่ได้อะไรทั้งนั้นถ้าทำเช่นนั้นน่ะ ชายคนนั้นถึงกับอึ้งไปสักพัก และถามขึ้นมาว่า แล้วคุณต้องการอะไรเหรอครับ คุณต้องการให้ผมหิวน้ำและอดตายอยู่ที่นี่นั่นเหรอครับ ซึ่งหญิงลึกลับคนนี้ก็พูดขึ้นมาว่า งั้นเรามาแลกเปลี่ยนกันเถอะ ของมีค่ากับการเอาชีวิตรอด นายจะเลือกอะไรล่ะ และในระหว่างที่ผู้ชายคนนี้กำลังครุ่นคิดถึงสิ่งของที่มีค่าในกับตัวเองตอนนี้ เพื่อแลกเปลี่ยนกับผู้หญิงคนนี้ ซึ่งสิ่งที่เขามีนั้นก็คือปืนที่เขาพกมาด้วยนี่แหละ ส่วนของที่เหลือก็คือกระติกน้ำว่างเปล่าเข็มทิศที่พังกับแผนที่ที่ยังพอใช้ได้อยู่ แต่ก็คงจะมีแค่ปืนนี่แหละที่จะพอแลกเปลี่ยนกับเธอได้ แต่สิ่งที่เธอเสนอขึ้นมานั้นกลับเหมือนกับการลองใจหรืออะไรสักอย่าง เธอหยิบอัญมณีเพชรเม็ดงามออกมา และเสนอแลกกับเข็มทิศที่พังแล้ว ซึ่งชายคนนั้นกลับรู้สึกประหลาดใจ และคิดว่าถ้าแลกเปลี่ยนไปมันก็คงเป็นผลดีกับตัวเขา แต่ทว่าความคิดของเขานั้นก็หยุดชะงัก เพราะเริ่มรู้สึกว่าการแลกเปลี่ยนนี้อาจจะเป็นการแลกเปลี่ยนเพื่อลองใจเอาก็ได้ ชายคนนี้จึงปฏิเสธอัญมณีที่ผู้หญิงคนนี้เสนอให้ และหลังจากนั้นผู้หญิงคนนั้นก็หยิบยาขึ้นมา และบอกว่ายานี้เป็นยาอายุวัฒนะ ถ้าท่านได้ดื่มไปล่ะก็ท่านก็จะอายุยืน แต่ชายคนนั้นก็เริ่มรู้สึกประหลาดใจกับสิ่งที่ที่หยิบขึ้นมา แต่ก็ถามกลับขึ้นไปว่า น้ำแค่นั้นมาทำให้ผมรอดจากทุ่งเกตเตอร์ฮาร์ดนี้ไหมล่ะ ซึ่งผู้หญิงคนนั้นก็ตอบขึ้นมาว่า ก็ไม่อะและหลังจากที่ทั้งสองเริ่มเจรจากันไปเรื่อยๆ ชายคนนี้ก็ตัดสินใจว่าจะเอาของมีค่าทั้งหมดของเขาเนี่ยแลกเปลี่ยนกับสิ่งที่เขาต้องการเพื่อจะให้รอดจากทุ่งเกตเตอร์ฮาร์ดแห่งนี้ นั่นก็คือน้ำ ซึ่งการแลกเปลี่ยนในครั้งนี้ทางฝ่ายหญิงลึกลับผู้นี้ก็เป็นอันตกลง เธอจึงนำกระติกของเขามาใส่น้ำ และทันทีที่ชายผู้โชคร้ายคนนี้ได้รับกระติกน้ำของเขาคืน หญิงลึกลับที่อยู่ตรงหน้าเขาก็หายไป สร้างความประหลาดใจให้ชายคนนี้สักระยะหนึ่ง หลังจากนั้นเขาก็ตัดสินใจเดินทางต่อ เพื่อที่จะไปยังจุดปลอดภัย แต่ทว่าเรื่องประหลาดใจของเขายังไม่จบลงแต่เพียงเท่านี้ เพราะกระติกน้ำที่ได้รับมาคืนจากเธอนั้น เขาดื่มเท่าไหร่น้ำก็ไม่หมดจากกระติกสักที แถมก็ยังรู้สึกว่าตัวเองมีแรงในการเดินต่อไปได้เรื่อยๆ ทั้งๆที่ตัวเองน่าจะหมดแรงไปตั้งนานแล้ว จนกระทั่งชายผู้โชคร้ายคนนี้เขาได้เดินทางออกจากเขตทุ่งเกตเตอร์ฮาร์ดมายังพื้นที่ปลอดภัยที่เขาคิดเอาไว้ แต่สิ่งที่น่าประหลาดใจนั้นก็คือ เขากลับได้เดินทางข้ามทุ่งเกตเตอร์ฮาร์ดในทิศทางที่เขาจะต้องการไป และทันทีที่เขาออกจากพื้นที่ของทุ่งเกตเตอร์ฮาร์ดนั้น น้ำในกระติกของเขาก็หมดพอดี ซึ่งในเรื่องประหลาดใจเหล่านี้ก็เป็นที่พูดถึงในเหล่านักเดินทางมากมาย และเป็นที่ถกเถียงวิพากษ์วิจารณ์มากกันในช่วงนั้น แต่ถึงกระนั้นก็ยังมีนักเดินทางมากมายที่พยายามที่จะตามหาผู้หญิงคนนี้ แต่ก็แทบไม่มีใครได้พบเจอเลย จนกระทั่งวันเวลาผ่านไป ดินแดนเทนาคัตก็ได้ก้าวเข้าสู่ยุคของสงครามโลกประเทศ แต่ทว่าทุ่งเกตเตอร์ฮาร์ดแห่งนี้ไม่ได้เป็นสมรภูมิในการรบหรือแต่อย่างใด เพราะพื้นที่สนามรบส่วนใหญ่ในช่วงสงครามลงประเทศ อยู่ทางฝั่งตะวันออกของดินแดนเทนาคัตซึ่งทุ่งเกตเตอร์ฮาร์ดนั้นอยู่ทางฝั่งตะวันตก และแน่นอนว่าทุ่งเกตเตอร์ฮาร์ดนี้ก็ได้เป็นพื้นที่ซ้อมบินของเหล่านักบินของอาณาจักรคาร์ด รวมถึงอาณาจักรเวเทอร์ด้วยเช่นกัน ส่วนในห้วงเวลาแห่งนี้ทุ่งเกตเตอร์ฮาร์ดได้มีสถานีรถไฟและทางรถไฟติดตั้งไว้เรียบร้อยแล้วการเดินทางก็ค่อนข้างสะดวกขึ้น การใช้ม้าเทียมเกวียนแบบนี้ก็เริ่มจะไม่เห็นกันอีกแล้ว จนกระทั่งนักบินเครื่องทดสอบผู้หนึ่งเขาได้ประสบเหตุจนต้องลงจอดฉุกเฉินบนทุ่งเกตเตอร์ฮาร์ด ซึ่งชายผู้โชคร้ายคนนี้เขามีชื่อว่า รอนเรนเนอร์ เป็นนักบินเครื่องทดสอบประจำฝั่งของอาณาจักรเวเทอร์ และซึ่งโดยปกติแล้วถ้านักบินเครื่องตกในบริเวณทุ่ง จะมีทีมช่วยเหลือออกไปรับ แต่ด้วยความรู้สึกลึกๆของรอนที่คิดว่า ระยะทางที่ตกจากสนามบินไม่ได้ไกลกันมาก เขาจึงตัดสินใจเดินไปสักระยะหนึ่ง เพื่อที่เขาจะไปถึงทีมช่วยเหลือก่อนที่ทีมช่วยเหลือจะไปถึงเครื่องบิน เขาจะได้กลับได้เร็วขึ้น แต่ทว่าการเดินของรอนออกมานั้นทำให้รอนเริ่มรู้สึกว่าสนามบินที่ควรจะอยู่ใกล้ๆแต่ทำไมเขาเกิดหาไม่เจอ เขาจึงใจวกกลับไปทางที่เครื่องบินของเขาอยู่ แต่ทว่าในระหว่างขากลับ น้ำที่เขาเตรียมมากลับหมด บวกกับการที่เขาหาซากเครื่องบินที่ตกอยู่กับพื้นของเขาไม่เจอทำให้เขาจำเป็นจะต้องหยิบเข็มทิศของเขาออกมาเพื่อจะดูทิศทางในการเดินทางกลับ แต่ทว่าเข็มทิศของเขากลับไม่ทำงานทำให้เขาต้องตัดสินใจใช้แสงอาทิตย์ในการบอกทิศทางของเขาในการเดินทางกลับ แต่ทว่าในขณะที่เขาเดินออกเดินทางไปเรื่อยๆ อาคารขาดน้ำก็เริ่มเล่นงานเขา และเขาก็เริ่มฉุกคิดขึ้นมาว่าบางทีเขาอาจจะต้องตายที่นี่ก็ได้ และทันใดนั้นหญิงลึกลับผู้นี้ก็โผล่ขึ้นมา พร้อมกับม้าเทียมเกวียนของเธอ และชายตามองรอนด้วยสีหน้าเรียบเฉย ซึ่งตัวรอนเองก็ตกใจมากไม่คิดว่าหญิงลึกลับผู้นี้จะโผล่มาตรงหน้าเขา แต่ทว่าตัวรอนเองก็กลับนึกถึงเรื่องราวเรื่องเล่าของหญิงลึกลับแห่งทุ่งกัตฮาร์แห่งนี้ แต่ทว่ารอนในตอนนี้เขากลับไม่มีทรัพย์สมบัติหรืออะไรที่มีค่าพอจะแลกเปลี่ยนกับเธอเลย รอนจึงพูดกับผู้หญิงคนนี้ประมาณว่าเขาไม่มีของมีค่าอะไรเลย เพราะของที่เขามีติดตัวอยู่ในตอนนี้ มีเพียงแต่อุปกรณ์ที่ทำให้เขารอดจากพื้นที่แห่งนี้เท่านั้น และหญิงลึกลับผู้นี้กลับพูดประมาณว่า นั่นสินะ งั้นถ้าเจ้าสร้างความเพลิดเพลินให้กับข้าได้ ข้าก็จะยอมให้น้ำกับเจ้าแหละนะ ซึ่งเมื่อทางรอนเรนเนอร์ได้ยินเช่นนั้น เขาจึงจัดแจงที่จะเริ่มการแสดงต่อหน้าผู้หญิงคนนี้ ทั้งการเต้นและมุกตลกเท่าที่เขาพอทำได้ และเมื่อหญิงลึกลับผู้นี้พึงพอใจกับการแสดงของรอน เขาจึงเติมน้ำใส่กระติกของรอนให้ หลังจากนั้นผู้หญิงคนนี้ก็หายไปอย่างลึกลับ และทันทีที่รอนได้ดื่มน้ำจากกระติกนั้น เขาก็กลับรู้สึกกระปรี้กระเปร่า และสามารถทำให้เขาเดินต่อไปได้เรื่อยๆ จนกระทั่งเขาไปเจอเข้ากับทีมช่วยเหลือ ทำให้เขารอดออกมาได้ และแน่นอนว่าหลังจากที่รอนได้เล่าเรื่องราวของเขาในการพบเจอหญิงลึกลับในครั้งนี้ ผู้คนมากมายต่างรู้สึกประหลาดใจ และเริ่มถกเถียงกันว่าสิ่งที่รอนพูดออกมานั้นมันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า เพราะว่าม้าเทียมเกวียนกลางทุ่งเกตฮาร์ดแบบนี้เนี่ย มันเป็นอะไรที่ช้าและก็ค่อนข้างเสี่ยงอันตรายอยู่พอสมควรในการเดินทางผ่านทุ่งแห่งนี้ เพราะในยุคนี้น่ะเขาใช้รถกันแล้ว แถมตัวรอนเองก็ยังยืนยันว่าเขาได้เจอกับผู้หญิงคนนั้นจริงๆ แล้วเขาก็ได้น้ำนี้มาจริงๆ แต่ทว่าน้ำในกระติกนั้นก็เช่นเคย ทันทีที่เขาเอากระติกนั้นออกจากทุ่งเกตเตอร์ฮาร์ด น้ำในกระติกนั้นก็หมดลง โดยที่ก่อนออกจากทุ่งเกตเตอร์ฮาร์ดแห่งนี้ น้ำมันยังเหลืออยู่ในกระติกเลย แต่พอออกไปปั๊บน้ำก็หายไปทันที และแน่นอนว่าจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้ทำให้เรื่องราวของหญิงลึกลับแห่งทุ่งเกตเตอร์ฮาร์ดก็เป็นที่เลื่องลือของชาวเทนาคัต และมีเหล่าผู้คนมากมายพยายามที่จะออกตามหาและพิสูจน์ว่าเรื่องราวของหญิงลึกลับนี้ เป็นจริงมากน้อยแค่ไหน แต่มาในจึงถึงยุคปัจจุบันหลังจากที่สงครามลงประเทศได้สิ้นสุดลง ก็ได้มีพฤติกรรมแปลกๆของหญิงกลุ่มหนึ่ง ที่เขาพยายามจะแต่งตัวเป็นหญิงลึกลับแห่งทุ่งเกตเตอร์ฮาร์ดและใช้ม้าเทียมเกวียนเพื่อที่จะข้ามทุ่งแห่งนี้ราวกับแสดงว่าตัวตนของหญิงลึกลับแห่งทุ่งเกตเตอร์ฮาร์ดนั้นมีตัวตนอยู่จริง และเริ่มหลอมรวมเป็นหนึ่งในประเพณีและวัฒนธรรมของคนในแถบนั้น และแน่นอนว่าถ้าหากว่าคุณไปหาหญิงลึกลับแห่งทุ่งเกตเตอร์ฮาร์ดในตอนนี้ คุณอาจจะเจอตัวเขาจริงๆ หรือเป็นเพียงชาวบ้านธรรมดาที่ทำตัวเป็นหญิงลึกลับแห่งทุ่งเกตเตอร์ฮาร์ดซึ่งนั่นก็ขึ้นอยู่กับว่า หญิงลึกลับแห่งทุ่งเกตเตอร์ฮาร์ดที่คุณเจอนั้นเป็นตัวจริง หรืออาจจะเป็นเพียงสิ่งที่คุณคิดไปเองก็เท่านั้นแหละ